ในตอนที่แล้วราดิสเอาชนะโกคูน้องชายของเขาได้อย่างง่ายดายและลักพาตัวโกฮังไป เขาขอให้โกคูฆ่าชาวโลกหนึ่งร้อยคนเอามากองไว้ที่ชายหาดหากต้องการพบลูกชายอีกครั้งโกคูไม่อยากทำสิ่งนี้โกคูนั่งอยู่ที่นั่นและครุ่นคิดถึงวิธีที่จะพาลูกชายของเขากลับมาเมื่อพิกโกโลคู่แข่งตัวฉกาจของเขาปรากฏตัวขึ้นคนอื่นๆตกใจเมื่อเห็นพิกโกโลจึงตั้งท่าต่อสู้ทันทีพิกโกโลยืนยันว่าเขาไม่ได้มาทำอันตรายใดๆและเสนอความร่วมมือให้โกคูเอาชนะราดิสอย่างไรก็ตามเขาพูดอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อช่วยโกฮังแต่เพียงต้องการให้แน่ใจว่าราดิสจะไม่ยึดครองโลกในขณะที่เขาต้องการยึดครองซะเอง ในขณะที่คนอื่นๆไม่ไว้ใจพิกโกโลแต่โกคูก็ยอมรับข้อเสนอใช้ดราก้อนเรดาร์ของบลูมาเพื่อค้นหาดราก้อนบอลสี่ดาวซึ่งอยู่บนหมวกของโกฮังจากนั้นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสองคนก็ออกจากบ้านเต่าเพื่อกำจัดภัยคุกคามและช่วยเหลือโกฮัง ในขณะเดียวกันโกฮังก็ร้องไห้ตลอดเวลาสร้างความหงุดหงิดให้กับราดิสเป็นอย่างมากเขาจึงขังโกฮังเอาไว้ใน space pod สิ่งนี้ทำให้โกฮังทุกข์ใจมากขึ้นและเป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มแสดงศักยภาพที่อยู่เฉยๆที่ไร้ขีดจำกัดในขณะที่ระดับพลังของเขาพุ่งสูงขึ้นราดิสจับพลังได้ด้วยสเกลเตอร์เขาไม่เชื่อว่าเด็กจะมีพลังชิ้นนี้ได้จึงไม่สนใจเพราะคิดว่าเครื่องน่าจะรวน จนกระทั่งโกคูและพิกโกโลมาถึงตั้งแต่ที่สเกลเตอร์ทำนายการมาถึงราดิสก็ตกใจเมื่อรู้ว่าสเกลเตอร์ของเขาไม่ได้รวนและโกฮังมีพลังระดับเจ็ดร้อยสิบจริงๆ โกคูปฏิเสธข้อเสนอฆ่ามนุษย์ในฐานะชาวไซย่าและเรียกร้องให้ราดิสคืนลูกชายของเขามาราดิสตัดสินใจให้โกคูมองดูโกฮังเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไม่กี่วินาทีต่อมาเหล่านักรบที่แข็งแกร่งก็เริ่มทำการต่อสู้การต่อสู้เป็นไปอย่างเข้มข้นแต่ถึงแม้จะมีความแข็งแกร่งร่วมกันโกคูและพิกโกโลก็ยังถูกชาวไซย่าผู้ชั่วร้ายโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว จากนั้นราดิสก็เปิดเผยต่อโกคูและพิกโกโลว่านักรบชาวไซย่าที่เหลืออีกสองคนนั้นมีพลังที่สูงกว่าตัวราดิสเองมากจนทำให้ทั้งสองคนต้องตกตะลึงแล้วตอนนี้ก็จบลง ในอนิเมะพิกโกโลปรากฏตัวต่อกลุ่มในขณะที่ลอยอยู่เหนือบ้านเต่าส่วนในมังงะพิกโกโลออกมาจากด้านหลังบ้านเต่าโดยซ่อนตัวอยู่ที่มุม จีจี้ที่บ้านสงสัยว่าเมื่อใดที่โกคูและโกฮังจะกลับบ้านนั้นฉากนี้ไม่มีในมังงะฉากที่โกฮังซ่อนตัวอยู่ใต้รถกระบะของชาวไร่ซึ่งทำให้ราดิสหยิบมันขึ้นมาและทำลายมันด้วย Shining Friday นั้นไม่มีในมังงะเพราะในมังงะราดิสมาถึงก็จับโกฮังโยนเข้าไปใน space pod เลย โกคูกล่าวว่าเขาไม่รู้ว่าพิกโกโลฝึกฝนด้วยเสื้อผ้าถ่วงน้ำหนักอย่างไรก็ตามโกคูก็ได้ค้นพบสิ่งเดียวกันใน movie ภาค Dead Zone ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นก่อนตอนนี้